สวัสดีครับ ผม Voidscher วันนี้ก็มาจัดอันดับสาวเกมกาชาที่เปิดได้และชื่นชอบในปี 2024 ในปี 2024 ที่ผ่านมาผมก็เกลือและหลุดเบสบ้าง ก่อนส่งท้ายปี 2025 ผมเลยอยากให้รู้ๆว่าสาวที่ผมชอบมีใครบ้าง เปิดด้วยที่อันดับที่ 10 ซินเดอเรลล่ากับเกฟจากเกมนิเกะสองแม่ลูกจากพิมคิมรุ่นสองลูกที่ชอบเปรียบเป็นเจ้าหญิงเป็นติ่งเทพธิดา กับแม่ที่ชอบอวยลูกสาวไม่ลืมหูลืมตา จากนักวิจัยสู่หญิงสาวบ้าพลังจะบ้าพลังแต่ก็มีความเก่งเรื่องเทคโนโลยีอยู่ การปรากฏตัวของตัวละครตัวนี้ก็เป็นช่วงแรกของอีเวนต์เรดแอดที่เป็นของซินเดอเรลล่าที่ปรากฏตัวเป็นอนาคิโล ส่วนเกฟก็จะปรากฏในช่วงเล่าอดีตของซินเดอเรลล่าในช่วงโอเทล จุดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือบทเนื้อเรื่องค่อนข้างจะดีทั้งความเป็นมาของตัวละครและความสัมพันธ์ ส่วนด้านการแต่งกาย ถ้าแบ่งออกเป็นแต่ละตัวละครก็เป็นของซินเดอเรลล่าที่มีความสวยงามและความงาม ทั้งโทนสีที่มีสีขาวผสมสีน้ำเงินทำให้มันดูสง่างาม ส่วนเกฟจะชอบตรงชุดมันดูเท่และน่าเกรงขามบ้าพลัง ทั้ง ตัวนางมีกล้ามเนื้อและหน้ากากที่สุดเท่สามารถโผล่หุบออกมาได้ พวกคงสงสัยไว้ว่าทำไมที่เมื่อกี้น้องกับไอตัวเกฟมันไม่น่ามาอยู่ที่อันดับที่ 10 เลย ผมเลยบอกให้ว่าเหตุผลมันอยู่ที่ตอนเปิดกาชาผมอย่างเกลือเลยไอ้ตู้เนี้ย ไม่ว่าเป็นตู้เกฟกับซินอะผมอะเป็นคนที่ถ้าตัวไหนชอบผมจะทำเป็น3ดาวในเกมนิเกะไอตอนเปิดไอเรดฮูดอะผมยังไม่เกลือเท่าตู้เกฟกับเอซินเดล่าเลย ตู้ซินเดล่ากับเกฟอะผมเสียไป 60,000 เพชรตั๋วฟรีไอตั๋วลุ้ง110 ใบ ตั๋วทองที่เอาไว้แลกตัวละครประมาณ 600 ใบ เพื่อที่จะทำนางกับไอเกฟอะให้เป็น 3 ดาว ไอตอนสุ่มอะที่มีพิวกิมที่แบบว่ามันดูเหมือนจะเป็นซินเดอเรลล่าก็ออกเป็นไอโนเอลอะออกมาทำไมก็ไม่รู้อะออกมาจนทำเป็นโนเอล3ดาวอะผมยังให้มันอยู่ที่อันดับที่ 10 อันดับที่ 9 ซีซ่าจากเกม Zenless Zone Zero หญิงสาวผู้บ้าพลังสุดแข็งแกร่ง ผู้เป็นผู้นำแห่ง Son of Calydon และเป็นผู้ดำรงตำแหน่ง Overlord ใน Outer Ring ปรากฏตัวเป็นตัวละครให้เห็นในช่วงอีเวนท์ที่เล่นมินิเกมทำบัตรประชาชนตำรวจ และปรากฏอีกทีหนึ่งเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ใน patch 1.2 ตัวละครตัวนี้ผมชอบตรง หน้าตาตัวละครที่คล้ายคลึงกับตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมหนึ่งที่ผมด่าแล้วด่าอีก ในชุดการแต่งกายก็อยู่ในระดับที่โอเค ส่วนในด้านการเพลงของตัวละครซีซ่าก็เป็นตัว sub tank buff damage มีโล่สามารถเคาน์เตอร์มอนแม้แต่บอสก็สามารถเคาน์เตอร์ได้ แต่จุดที่ผมไม่ชอบก็คือมันเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเป็นตัวแทงด้วยจึงให้อยู่ที่อันดับที่ 9 อันดับที่ 8 แบล็กสวอนจากเกม Honkai Star Rail แม่สาวหงส์ดำ ผู้แต่งตัวคล้ายๆหมอดู ผู้ซึ่งเป็น Memo Keeper จาก Garden of Recollection ปรากฏตัวในช่วง patch 2.0 ของเกม Honkai Star Rail ในช่วงขึ้นเมืองใหม่ของเกม ก็จะเป็นเมืองเพนาโคนีสิ่งที่ทำให้ผมชอบนางก็เป็นเครื่องแต่งกายที่มีความเซ็กซี่ และโทนสีของเสื้อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือสกิลการ play ของนางเป็นสาย DoT ผมบอกตรงๆเลยว่าผมเป็นคนชอบสาย DoT มากเลย ไม่ว่าเป็นตัวคับก้าเอง ถ้าเอามาเล่นกับตัวคับก้าก็เป็นทีมที่ DoT ที่โคตรแรงเลยครับ ส่วนที่ผมไม่ชอบก็เป็นเรื่องของ Animation skill ของนาง ไม่ว่าเป็นตอนที่ปล่อย DoT ออกมาที่มันดูธรรมดาธรรมดาไปหน่อย แต่ถ้ายกเว้นท่าไม้ตายที่มันมีความอลังการมากขึ้น ที่จริงอ่ะแบล็กสวอนเป็นสาวที่ผมชอบที่สุดใน patch เพนาโคนีแต่ด้วยการปรากฏตัวของเหล่าสาวๆในเนื้อเรื่อง จึงทำให้นางมาอยู่ที่อันดับที่ 8 อันดับที่ 7 คอลีนจากเกม Genshin Impact สาวทหารผู้มีความสวยงามและความเข้มขรึมในเวลาเดียวกัน ผู้ซึ่งเป็นนักล่าเงาและเป็นตัวแทนประลองในศาลเมืองฟอนเทน ปรากฏตัวครั้งแรกในช่วง teaser ของเมืองตัวละครเมืองฟอนเทน ที่เป็นการแนะนำตัวละครในเมืองฟอนเทนว่ามีตัวอะไรบ้าง ก็ปรากฏตัวอีกทีเป็นตัวละครที่เล่นใน patch 4.7 patch ที่รองจบของเมืองฟอนเทน ส่วนด้าน gameplay ก็เป็นตัวละครที่เล่นสนุกกดแค่ skill E ก็มันแล้ว ถ้าเอาไปเล่นกับพวกนาฮิดาวที่ทำบริการธาตุไม้รัวๆก็ damage ก็จะบู๊แรงขึ้น ส่วนที่ผมไม่ชอบในตัวละครตัวนี้คือ artifact ฟาร์มโคตรยากเลย คือฟาร์มแล้วได้ออกกากๆไอตัวอื่นผมฟาร์มไม่ค่อยเกลือขนาดนี้เลย จึงให้มาอยู่ที่อันดับที่ 7 อันดับที่ 6 มิยาบิจากเกม Zenless Zone Zero หัวหน้า Station 6 ผู้มีฉายา Void Hunter และเป็นผู้สืบทอดตระกูลโอชิมิ เป็นตัวละครที่โผล่ในช่วงเกม beta แต่ก็ยังเล่นไม่ได้ของเกม Zenless Zone Zero ในช่วงนั้นที่ผมไปงาน Thailand Game Show 2023 ที่ให้ไปทดลองเล่นที่บูธ Zenless Zone Zero ของค่าย hoyovers เมื่อผมเห็นน้องในช่วงนั้น ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่า ถ้าน้องออกมาเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมจะต้องสุ่มให้ได้ของเกม Zenless Zone Zero ในที่สุดน้องก็ปรากฏตัวเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้ใน patch ล่าสุดของเกม Zenless Zone Zero patch 1.4 patch ที่ชื่อว่า Zenless Zone Zero เอาจริงแล้วนะครับ และเป็นตัวละครที่สมจากการคาดหวังจากการรอน้องให้สามารถเล่นได้ ผมชอบตรงแอนิเมชันของน้องที่มีความอลังการ ทั้งท่าฟันดาบท่าไม้ตาย ทำให้นึกถึงตัวละครในเกมบางเกม อ๋อ ผมหมายถึงยาเอะซากุระจาก Honkai Impact Third ครับ ยาเอะน้ำแข็งครับ ส่วนสกิลแอนิเมชันของน้องก็จะมีความอลังการมากกว่า ทั้งแอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละครที่มีความไหลลื่นมากกว่าเดิม ผมต้องชื่นชมจุดนี้ของเกม Zenless Zone Zero ที่การเคลื่อนไหวของตัวละครมีความไหลลื่นแล้วก็มีความ smooth มากกว่าเกม Honkai Impact Third จึงเป็นตัวละครที่เล่นทั้งสนุกและก็มันในเวลาเดียวกัน จากที่กล่าวมาก็เป็นจุดดีของน้อง แต่ว่าจุดที่ผมไม่ชอบก็เป็นเรื่องผ้าคลุมของน้องที่มีความเป็นโทนสีเขียวมากไปหน่อย อยากให้มีความสีฟ้าน้ำเงินมากขึ้นนิดนึง แล้วก็ชุดเครื่องแต่งกายมีความเรียบร้อยมากไปหน่อย จึงทำให้น้องอยู่ที่ระดับ 6 พอ อันดับที่ 5 อาเชรอนจากเกม Honkai Star Rail นักดาบสาวผู้มีพลังเป็น Emanator แห่งการลบล้าง ผู้มีพลังในการลบล้างทุกสรรพสิ่ง และผ่ามิติ ตายถึงแม้ว่าหน้าตาตัวละครจะออกคล้ายกับเมไรเดนไม่ว่าจะเป็นเมไรเดนจากเกม Honkai Star Rail หรือไม่ก็โชกุนไรเดนจากเกม Genshin Impact ถึงหน้าตาจะคล้ายกันแต่ว่าการแต่งตัวถ้าให้วัดกันนะผมชอบเป็นอันดับที่ 1 เลยครับ ส่วนอันดับที่ 2 ก็เป็นไรเดนโชกุน แต่อันดับที่ 3 ไอไรเดนเมย์ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เหตุผลที่ผมชอบชุดของอาเชอร์ก็คือ ชุดของนางมีความเซ็กซี่และความเรียบง่ายดีไซน์ได้อย่างลงตัว ซึ่งเข้ากับลุคของนางกับหน้าตา ในด้าน gameplay ผมก็จะชอบตรงแอนิเมชันท่าไม้ตายของนาง ไม่ว่าจะเป็นตอนฟันและก็เสียง sound effect แต่สิ่งที่ทำให้นางอยู่อันดับ 5 ก็คือการสุ่ม LC ประจำตัวของนาง ที่ใช้จำนวน roll มากกว่าตัวละครถัดไป จึงทำให้นางอยู่อันดับที่ 5 อันดับที่ 4 วีต้าจากเกม Honkai Impact Third แม่สาวจอมปั่นประสาท ผู้ปั่นประสาทกวนโอ๊ยผู้อื่นแม้แต่ท่านอาร์คบิชอปอย่างเฮซ่ายังโดนปั่นประสาทเลย ปรากฏตัวครั้งแรกในช่วงบทสุดท้ายบท part 1วีต้าเป็นตัวละคร part 2ที่ผมสุ่มเอามาเล่น ผมบอกได้เลยว่าผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ตัวละคร part 2เท่าไหร่ อาจจะยกเว้นเฮซ่าร่าง sup ควอนตัม แต่เฮซ่าควอนตัมมันไม่มีหุ่นรบตัวใหญ่ๆตัวเบิ่มๆสุดเท่ สิ่งที่ผมชอบในตัววีต้าก็คือ นางเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เนื้อเรื่อง part 2มีความน่าสนใจ และน่าติดตามมากขึ้น และสร้างสีสันให้แก่เนื้อเรื่อง part 2ใครที่เล่นช่วง collab Honkai Star Rail กับ Impact Third ในช่วงที่ตัวละครฮานาบิมา ในเรื่องโคตรปั่นเลยครับ ส่วนด้าน gameplay ผมชอบตรงแอนิเมชัน gameplay ของตัวนางคือ การเล่นหุ่นสุดเท่ออกมาตีมอน ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์อลังการมาก ผู้เล่นใหม่ที่มีความสนใจในการเล่น Honkai Impact Third หรือผู้เล่นเก่าที่ต้องการกลับมาเล่นในเนื้อเรื่อง part 2ก็สามารถสุ่มนางเอามาแบก ID ในช่วงเนื้อเรื่อง part 2ก็ได้ครับ และเอามาลงหอเอเดเซียนก็ได้ สิ่งที่ทำให้นางอยู่อันดับ 4 ก็คือความน่ารักที่ยังไม่มากพอเท่ากับตัวละครถัดไป อันดับ 3 ไฟไฟหรือน้องโฮโตรุเราจากเกม Honkai Star Rail สมาชิกนักล่าสตาร์ลอนฉายาแซม หุ่นรบที่มีพลังเผาไหม้ทุกอย่างให้เป็นจุย แต่ร่างจริงคือสาวน้อยสุดน่ารัก ที่คุณจะเปิดหาเพื่อมาเป็นแฟนคุณ ถึงน้องจะเป็นตัวละครในเกมก็เถอะ ส่วนด้านดีไซน์ผมยิ่งชอบในตรงหุ่นรบของนางที่มีการเปลี่ยนโหมดเป็นใส่คูเฟรมได้เหมือนยูนิคอร์นกันดั้ม ส่วนด้านการตัวละครผมชื่นชอบการออกแบบหน้าตาและนิสัยของนาง ซึ่งเอามาผสมกับหุ่นรบกับสาวน้อยก็เป็นการผสมที่ลงตัว ในด้าน gameplay น้องเป็นตัวละครที่โกงมาก เพียงคุณกดใช้ ulti เปลี่ยนเป็นโหมด Cyclo Flame และต่อด้วยสกิลต่อสู้ทำ damage แก่มอนและแปะจุดอ่อนธาตุไฟ เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมธาตุไฟเบรกเกราะมอนได้ไวมากขึ้น ส่วน combo ในการทำ damage ของน้องก็มี MC ประสาน โดยใช้ท่าไม้ตายของ MC ในการเกิดเอฟเฟกต์สุดยอดทะลายล้าง และมีกาลเกอร์เป็นตัว heal และเบรกเกราะมอน มีดูเหมยเมย์เพื่อไม่ให้มอนรีเกราะอีกครั้งหนึ่ง จึงทำให้นางอยู่ที่อันดับ 3 ที่จริงอันดับนางยังอยู่ที่ 2 แต่ที่มาอยู่ที่อันดับ 3 ก็เพราะว่าน้องเล่นตัวไปหน่อย ผมเปิดกาชาหลุด rate ไปรอบนึง น้องเขาจะรู้เราไม่น่าเล่นตัวไปหน่อยเลยครับ อันดับที่ 2 W วิสันเดลหรือ W Water จากเกม Arknights แม่สาวเผ่าสคาเผ่าปีศาจผู้ชื่นชอบในการก่อการร้ายหรือวางระเบิด ถึงแม้ว่าร่างนี้จะเป็นการใช้ปืนแทนและเสกหินยิงมอนแทนก็ตาม ผมชอบน้องตั้งแต่เป็นบอสด่าน 1/9 และเป็นตัวให้เล่นตอนตู้ปีใหม่เป็นตู้ limited ของ Arknights ตู้ที่ 2 ส่วนตัวผมชอบเพลงไอ้ร่างแรกมากกว่าร่างที่ 2 ไอ้ Frostonis ไอ้เพลงร่างแรกที่ชื่อเรนาเกตมันจะมีความเป็นแรปมากกว่า ส่วนด้าน gameplay ร่าง 2 ชนะขาดร่างแรกเลยครับ ร่างแรกนี่ลงไม่ได้ได้ทุกคอนเทนต์ แถมคอร์สก็แพงตั้ง 29 ส่วนร่างที่ 2 อยู่ประมาณ 25 ถ้าแบบว่าอัพโพ1ก็เหลือ 24 ซึ่งลงได้ในทุกคอนเทนต์ แถมถ้าใครอยากเล่น Arknights ก็ควรมีน้องติด UID ส่วนด้านการแต่งตัว ผมไม่รู้ทำไมว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าดูจริงๆมันก็ดูดีแหละครับ แต่ว่าผมชอบอาจจะชอบที่ติดตาที่ร่างแรกมากกว่า ส่วนทำไมน้องอยู่ที่อันดับ 2 ก็คือ W รักสุ่มครับ ตามคลิปเลยครับ
ไปเลย อุ้ย6 ดาวครับ มา
グムっていうの。君がドクターだね。ロドスのみんなと一緒にグムたちを助けてくれた
มาแล้วครับ เก็บตัวเปิดเพลงนี่เลย
本当に感謝してる。はいはーい、クルーズですよ。未熟者ですが、これからか。
ตัวที่อะไรจำไม่ได้แล้ว
ボリバル国民警備隊教官ドーベルマンだ。早速だが単刀直入に行こう。
มาแล้ว มาโอเคมา
まずは訓練が必要なもののリス
はじめまして、
นี่เหมือนเกมพิเกตเลยไหม
パパのチャンネルへようこそ。
แต่มัน
え、
ドクター、あんたらロドスには随分助けてもらったし、もう感謝の言葉しか出てこねえよ。
ดึกจุง มาแล้ว
ウィシャで
นี่เกมยักษ์เราครับ
サインはここで合ってる
เปิดเพลงนี้ก่อนครับ
ね。殿下がこの名前は居場所を願うものだって教えてくれたけど、私は願い事ってしない主義なの。
โอเคครับ
字が汚い？あんたなんかに言われたくないけど。
เปิดเพลงนี้ก่อนเลย รักเราครับ ไม่เหมือนอีกเกมหนึ่งครับ เกมอะไรก็ไม่รู้ครับนี่เก๋ครับ
ตอนแรกน้องก็จะอยู่อันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ แต่ว่าด้วยการมาของอีกตัวละครหนึ่งที่มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับ อยู่ค่ายเดียวกันทำให้น้องอยู่ที่อันดับ2ด้วย อันดับที่1ซูกิโซยุตจากเกมอัศเรนจักรพรรดินีน้ำแข็ง ผู้นำแห่งกองทัพเรือรบ Nocturne Parliament กดตัวครั้งแรกในอีเวนต์ Nocturne Fortune ในช่วงท้ายอีเวนต์ และเป็นอีเวนต์แรกที่ทำให้ผมมาเล่นเกม Azurlane การกดตัวของเธอในครั้งนั้นทำให้ผมกลับมาเล่นเกม Azurlane ยาว ถึงไม่ได้เล่นบ่อยๆก็ตามครับ สิ่งที่ทำให้ผมชอบสาวทัพนี้ก็การแต่งตัวแบบรัสเซีย cozy ผสมผสานกับชุดทางการทหาร มีสีขาวเป็นสีเครื่องแบบตัดด้วยสีดำ และมีมังกรโลหะเหล็กตาสีฟ้า ซึ่งเป็นการดีไซน์ที่ลงตัว ส่วนตัวโซยุตที่ผมชอบคือแต่งตัวคล้ายกัน แต่ว่าจะมีความเป็นผู้นำของทัพเรือรบเทอร์นาเมนต์มากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในตัวโซเกียโซยุตก็คือ character design สีผมและสีตา ซึ่งมีสีขาวออกโทนฟ้าๆราวกับหิมะ และรูปร่างที่สวยงาม โดยออกแบบออกมาก็มีความเป็นผู้นำและมีความละเอียดรอบคอบสุขุม กว่าตัวซูกิโซยุตจะมาให้สุ่มเปิดเล่น ผมก็รอเธอมา4ปี จนนึกว่าไอ้ค่ายยูตาแม่งเกลียดตัวละครตัวนี้เปล่า ขนาดอีเวนต์ Nocturne Parliament อีเวนต์อื่นยังมีตัวอื่นมาออกมาเลย แต่ว่าไอ้ตัวโซยุตเองไม่เห็นจะออกมา เพิ่งจะออกมาตอน 2024 เดือนมีนา ไม่รู้ว่าค่ายยูตาจะกักตัวละครตัวนี้ไปทำไม ขนาดไอ้เรือรบฝรั่งเศสกับไอ้เรือรบอิตาลีไอ้เรือธงยังออกมาก่อนเลย ไม่รู้ว่าเกลียดตัวละครตัวนี้หรือเปล่า หรือว่ามันออกแบบยาก หรือว่าหมดมุก อย่างไรก็ตามผมก็ได้เธอมาแล้ว สิ่งที่ทำให้เธอเป็นสาวที่ผมชื่นชอบที่สุดในปีนี้ ก็คือด้านความสวยงาม ด้านความอวยในกองทัพในอัศเรนด้วย และด้านความสำคัญในการรอที่เธอไปเปิดให้เล่น จึงทำให้เธอเป็นสาวสวยที่สุดที่ผมชื่นชอบในปีนี้ 2024 ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ10อันดับสาวที่ผมชื่นชอบในเกมกาชาที่เปิดได้และสุ่มได้ในปี 2024 ปีนี้ผมต้องยกให้ค่ายยูสตาร์เลย ส่วนปีหน้าผมก็ขอให้เปิดกาชาไม่เกลือทั้งตัวผู้ชมและตัวผมเอง ถ้าจะหลุดเรทก็เปิดไม่หลุดมาก แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ บ๊ายบาย